ค่ะขอน้อมกราบท่านอาจารย์สมหวังด้วยความเคารพยิ่งค่ะ แล้วก็ขอสวัสดีญาติธรรมทุกท่านนะคะ แล้วขอร่วมอนุโมทนานะคะที่ได้มา ฟังท่านอาจารย์สมหวังในวันนี้ ขอโอกาสแชร์ประสบการณ์ค่ะ คือปฏิบัติตั้งแต่เด็กๆนะคะ แต่ปฏิบัติไม่ถูกอะค่ะ มีแต่ ความอยากที่จะบรรลุธรรม อยากทำ ทำแบบเคร่งครัด เคร่งเครียด ตั้งใจแบบตั้งใจมากๆ ยิ่งแบบเห็นคนอื่นเขาทำแล้วเราทำได้มากกว่า มันก็รู้สึกว่าเราทำถูกทางแล้ว ทำจนกระทั่งแบบ สุขภาพนี่แย่ คือหน้านี่จะเบี้ยวไปข้างหนึ่งเลยอะค่ะ จน จน จนได้มาเจอครูบาอาจารย์ก่อน ก่อนท่านอาจารย์ท่านหนึ่ง ก็มีความผ่อนคลาย แล้วก็ เอ่อ เลิกจากการปฏิบัติแบบเดิมๆนะคะ มาปฏิบัติแบบสบายๆ แล้ว รู้อยู่กับกาย แบบรู้สึกตัวเหมือนที่ท่านอาจารย์กล่าว หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งจุดห้า แล้วเมื่อประมาณ สามสิบเอ็ด ธันวา หกหก ที่ผ่านมา มี มีน้องเล็กอะค่ะ ท่านส่งคลิปท่านอาจารย์สมหวังมาให้ แล้วก็เริ่มฟัง แล้วประมาณวันที่สาม สามมกรา เจอคลิป อี พี สามสิบเอ็ด นะคะ แล้วก็ได้ฝึกตาม แล้วเหมือน เหมือน เหมือนเจอคำตอบ เส้นทางสุดท้ายอะค่ะ ที่ที่เราจะ จะพ้นทุกข์ได้จริงๆ ก็คือ การอยู่กับรู้สอง ซึ่งจริงๆแล้วทุกคนน่ะ มี มีรู้สองอยู่กับตัวเองอยู่แล้ว แต่ไม่มีครูบาอาจารย์ หรือว่าผู้รู้มาชี้ว่า ลักษณะแบบนี้คือรู้สอง เราก็จะไปหลงอยู่กับสิ่งที่มันเคลื่อนไหว คืออยู่กับรู้หนึ่ง มัวแต่ไปเฝ้าดูอาการของรู้หนึ่ง แล้วก็ อินไปกับรู้หนึ่ง ทำให้เราไม่สามารถพ้นจากทุกข์ได้ เพียงแต่ พอท่านได้สนทนาธรรมกับท่านอาจารย์แล้ว ท่านชี้ ให้เราทำแบบฝึกหัดเหมือนกับที่ท่านได้ฝึกท่านอื่นๆนะคะ ว่าหลับตารู้ไหม ลืมตารู้ไหม ขยับมือรู้ไหม เนี่ยค่ะ เบื้องต้นง่ายๆ คือทุกคนสามารถนำแบบฝึกหัดของท่านอาจารย์เนี่ยค่ะ ไปใช้ได้ ใน ในชีวิต แล้วก็สามารถที่จะอยู่กับรู้สองได้ เอ่อ ต่อเนื่องแล้วก็เสถียรมากขึ้น แล้ว ความที่เรา อยากจะพ้นทุกข์ อยากจะบรรลุธรรม อยากจะให้หายจากแบบนี้ อยากจะไม่เป็นอย่างนี้ เขาจะ เมื่อเราอยู่ถูกที่ถูกทางอะค่ะ สิ่งที่ไม่ถูกเนี่ย เขาจะ จะถูกแทนที่นะคะ เหมือนท่านอาจารย์กล่าวทุกอย่างยังมีอยู่ในโลกเหมือนเดิม ตาไปกระทบรูปก็ยังเห็นเหมือนเดิม แต่ความรู้สึกที่เราอยู่กับรู้สองได้เนี่ย เราจะไม่ไป เหมือนเป็นกล้องวงจรปิดเมื่อก่อนจะเป็นกล้องวงจรที่ตาม <laughs> ติดตาม ติดตามสภาวะติดตามรู้หนึ่ง แต่ตอนนี้เป็น เป็นรู้สองอยู่เหมือน เหมือนเป็นกล้องวงจรปิดที่ นิ่งแล้วก็รับรู้รับทราบ เวลามีผัสสะมากระทบ ก็รับรู้จากแรกๆที่ฝึกก็ยัง ยังมีกระเพื่อมนะคะ กระเพื่อมเวลาผัสสะแรงๆมากระทบก็มีกระเพื่อม แต่ อาการก็จะจางหายไปได้ได้เร็วนะคะ ไม่เหมือน ไม่เหมือนที่เราอยู่กับรู้หนึ่งในอดีต แล้วพอยิ่งฝึกไปนานๆเนี่ย เหมือนมีมากระทบ แค่รับรู้อะค่ะ รับรู้แล้วแบบเหมือน เหมือนที่อาจารย์กล่าว ที่คนว่าคนปฏิบัติธรรมแล้วเหมือน เหมือนไม่มีความรู้สึก ก็ คล้ายๆอย่างนั้นนะคะ คือ คือรับรู้อยู่ว่ามี มีเข้ามา แต่ความรู้สึกของใจเนี่ย ที่จะไป ไปกระเพื่อมตามแบบ ก่อนๆเนี่ย น้อยมากค่ะ หรือถ้าเกิดเป็นภาษาที่ ที่ไม่มี ไม่ ไม่แรงก็จะ แค่รับรู้ รับรู้ แล้วก็รับรู้อะค่ะ เราก็จะฝึกอยู่กับตรงนี้ คุ้นเคยกับตรงนี้มากขึ้นนะคะ แรกๆก็จะไม่คุ้นเหมือนที่ท่านกล่าวว่าเราเคยถนัดกับ มือขวามาตลอดชีวิตใช่ไหมคะ แต่พอเรามาอยู่กับมือซ้ายมันยังไม่ถนัดอ่ะ พอเราอยู่กับมือซ้ายบ่อยๆก็จะ จะมีความชำนาญมากขึ้นค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอโอกาสท่านอาจารย์เสริม ในสิ่งที่ได้แชร์ไปค่ะ
ก็ก็ก็ สิ่งที่เห็นก็คือ เท่าที่แม่แม่ชีเนี่ยก็ดูคลิปมาอะไรมานะครับก็อยากจะกล่าวกับพวกกับพวกเรานะครับแม่ชีเนี่ยไม่ใช่ว่าเห็นมานานแล้วนะครับ เพราะว่าคลิปผมเนี่ยออกแค่แปดเดือนนะแม่ชีก็อยู่ในช่วงแปดเดือนนี้ ก็เป็นสิ่งอะไรที่มันไม่ได้ไม่ได้ใช้เวลาเยอะ นะครับก็คือแค่หลักวันกับหลักเดือนเอง นะครับซึ่งนะฮะหลายๆท่านเนี่ยฝึกมายี่สิบปีนะก็วนอยู่กับที่ แต่ถ้าเกิดเราเราเราเห็นถูกปุ๊บนำจะไปเพราะว่าตัวมรรคแปดจะมีตัวหนึ่งคือว่าสัมมาทิฏฐิถูกไหมครับ ตัวที่สัมมาทิฏฐิก็คือตรงนี้แหละฮะ ที่คุณต้องเข้าใจระบบมันมีธาตุรู้กับสิ่งที่ถูกรู้ นะครับเท่านั้นเองนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับ ก็อยากให้ทุกทุกท่านเนี่ยมีกำลังใจในการเดินนะครับเพราะว่าท่านท่านท่านเจอเจอผู้ผู้ที่สอนที่จะให้ท่านไปง่ายๆแล้ว ท่านเนี่ยแค่แค่ เดินตามเท่านั้นเอง นะครับ ในในการในการที่ที่ผมค้นหาตัวนี้นะฮะผมใช้เวลาสามสิบแปดปี ผมว่าไม่ไม่น้อยกว่าคนอื่นนะ ดังนั้นเนี่ยในเมื่อผมเห็นเนี่ย คือผมหลงเยอะครับพอหลงเยอะปุ๊บมันก็เลยรู้เยอะไปด้วยในตัว อย่างเช่นอย่างเปรียบเทียบเนี่ยอย่างภูเก็ตใช่ไหมครับผมหลงหลงค่อยซอยนี้ออกซอยนั้นคือผมหลงเยอะไงฮะผมเลยรู้ว่าซอยไหนมันมีอะไรไงอ่าซอยนี้มันตัน อ่าซอยนี้มันมีร้านก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ยก็ผมคือผมหลงเยอะ ผมก็เลยรู้รู้เยอะตรงที่ว่าผมสามารถอธิบายทุกท่านได้ ว่าทุกท่านเนี่ยติดตรงอะไรตรงไหนเพราะมันหลงมาแล้ว ผมก็เลยไม่อยากให้ไปหลงอีกว่าเออไอซอยนี้ไปทางตันคุณอย่าไปเลยอะไรเงี้ย ก็เลยให้คุณไปทางนี้เหอะอย่างเงี้ย ผมสามารถที่จะชี้ได้แล้วพระพุทธเจ้าของเราก็หลงเยอะนะ กว่าที่ท่านจะมาตรัสรู้เนี่ยสี่อสงไขยแสนมหากัปมันมากมาย หนึ่งกัปนี่ก็โอ้โหก็นานมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านเลยรู้ทุกอย่างท่านก็เลยรู้ทุกคนว่าคนไหนควรจะสอนแบบไหน นะครับท่านท่านเป็นเขาเรียกว่ามหาบุรุษเลยนะครับเพราะว่าท่านเนี่ยท่านเรียนรู้หมดตกนรกทุกขุมนะท่านก็ไปหมดแล้ว หรือจะเป็นสวรรค์ชั้นอะไรต่างๆเนี่ยท่านไปหมดแล้วท่านก็เลยรู้รู้เยอะ นะท่านก็เลยต้องมีบัญญัติไอ้พวกศีลสมาธิปัญญาเนี่ยว่าศีลห้าข้อเนี่ยคุณอย่าอย่าไปแตะนะเพราะท่านเห็นหมดแล้วว่าถ้าเกิดว่าไอ้ศีลเนี่ยถ้าเกิดคุณไปกระทำมันขึ้นมาเมื่อไหร่คุณจะต้องไปตกนรกชั้นไหนอะไรยังไงเนี่ยท่านเห็นหมดแล้วท่านก็เลยห้ามเลยต้องมีศีลขึ้นมาถ้าเกิดยังคุณยังไม่เห็นธาตุรู้เนี่ย นะคุณก็ต้องเดินตามศีลนี้ไปก่อนนะเป็นหลักประกันว่าไม่ตกนรกอะไรเงี้ยนะครับ จะถามอะไรไหมครับเผื่อใคร อยากจะถามเส้นทางเดินของทางแม่ชี เดี๋ยวก็จะมีเด็กเดินเดินไมค์เหมือนเดิมนะเด็กเดินไมค์หนีไปไหนละ <laughs> มีใครจะถามก็ถามได้นะวันนี้เป็นโอกาสนะครับมาเจอกันเนาะ
ขออนุญาตแม่ชีนะครับ คำว่าปัสสะที่มา ที่มากระทบและมีการกระเพื่อมก็คือมีการปรุงไหล เข้าไปในในในสิ่งที่ถูกรู้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ช่วง ช่วงแรกๆก็ยังมีค่ะค่ะ
ช่วงแรกๆคือช่วงที่ที่มีธาตุรู้ใหม่ๆก็เหมือนกับน้องธิดาว่าหนึ่งจุดห้า
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
แต่ แต่พอ พอเราอยู่กับรู้สองจนเหมือนท่านอาจารย์กล่าว คือชำนาญขึ้น ก็จะเหมือนมากระทบ แล้วก็ จางคลายให้เห็นไปต่อหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เหมือนเวลามีบททดสอบเข้ามาก็จะเหมือน มีความเป็นปกติมากขึ้นค่ะ ค่ะ
ก็ก็เดี๋ยวถ้าให้แม่ชียกปัสสะที่รุนแรงนะหรือว่าเวทนากลุ่มเวทนาหยาบไหม
เอ่อ เวทนานี่มีแทบตลอด เพราะว่าสุขภาพไม่ค่อยดีอะค่ะ จะปวด ปวดเนื้อปวดตัวแบบ แบบแทบตลอดเวลา นอนก็แทบจะไม่ ไม่ได้ แต่ตอนนี้ก็พอมาอยู่กับรู้สองก็คือ เวทนาก็เหมือนอยู่ส่วนเวทนา ซึ่ง มันเขาจะ ไม่ได้ส่งผลกับการใช้ ใช้ ใช้ชีวิตนะคะ คือ คือแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง คือเจอท่านอาจารย์นี้ประมาณ ปีนี้ต้นปีหกเจ็ดเองค่ะ มกราค่ะ
ก็แสดงว่าใช้ใช้ฐานของเวทนาเนี่ย เป็นหลักหรือเปล่าตอนเริ่มต้น
เอ่อ ใช้หลัก เอ่อ ฐานของ ฐานกายค่ะ ฐานกาย เพราะว่าเวทนานี้มันกล้าเราไม่มีกำลังตรงนั้นพอ ก็จะใช้เคลื่อนไหว ใช้ขยับมือขยับนิ้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช้ ใช้อย่างนี้ ใช้แล้วก็รู้ รู้ตาม ฝึก ฝึกให้อยู่กับรู้สองให้มาก เหมือนท่านอาจารย์ เน้นย้ำอะค่ะ ถ้าเราอยู่ผิดฝั่ง ยังไงความทุกข์ที่เราเจอทั้งเวทนากายเวทนาใจเราต้องเจออยู่ตลอดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น เราแค่ตั้ง ตั้งรับให้ถูกฝั่งอะค่ะ คิด คิด คิดตาม ตามท่านอาจารย์แบบนั้นนะคะ
ครับขอบคุณครับ
เพียงแต่ ไม่ต้อง ยังไงอะ คือ บางครั้งอาจจะ ถ้าหลายๆท่านจะเป็นเหมือนกัน คือตอนแรกๆนะคะ อาจจะอยู่กับรู้สองได้ไม่แข็งแรงพอ ก็แค่ รับรู้แล้วก็เหมือนท่าน ท่านกล่าว คือกลับมาอยู่กับ หนึ่งจุดห้า อยู่กับการระลึกรู้กายไปก่อนค่ะ เหมือนท่านว่ากายจะไม่หลอก <laughs> ค่ะ
เอ่อวันนี้เรามาเรียนเรื่องธาตุรู้ เอ่อธาตุรู้ไม่ทราบเข้าใจผิดหรือเปล่านะคะว่าเรียนรู้เพื่อปล่อยวาง ถ้าถ้า
ไม่ได้มีการปล่อยไม่มีการอะไร
ไม่ได้ปล่อยวางใช่ไหมเพื่อเพื่อ
เพียงแต่ว่าคุณรู้ว่าท่านรู้ว่าทำหน้าที่ยังไง
เพื่อให้ธาตุรู้คืออย่างไรใช่ไหม
รู้ทำหน้าที่ยังไงก็คือเนี่ยผมมองเนี่ยก็รู้อย่างเงี้ย
เพราะว่าเพราะว่าพอพอนั่งฟังตั้งแต่เช้ามามีความรู้สึกว่า เหมือนเหมือนที่น้องนิชาบอกว่าเอ่ออะไรมากระทบก็ให้รู้ว่าแค่กระทบแล้วก็หยุดอยู่ตรงนั้น
ใช่
แล้วในทางปฏิบัติถ้าเราเป็นปุถุชนที่ทำงานอยู่นะฮะทำธุรกิจอะไรอยู่เนี่ย ถ้าเรามีอะไรมากระทบเราเราไม่คิดตามเนี่ยเราหยุดอยู่ตรงนั้นเนี่ยฮะเราก็ไม่เหมาะที่จะมา หรือว่ายังไงตรงนี้ก็เลยไม่เข้าใจอยากให้อาจารย์ว่าเราจะประยุกต์ใช้กับการคนที่ทำงานได้อย่างไรค่ะกับการทำการเรียนธาตุรู้อะค่ะ ขอบคุณค่ะ
ที่ที่จริงนะที่ที่จริงเรา ที่จริงของทุกอย่างนะมันมีหน้าที่ของมันหมด เราไม่เข้าใจหน้าที่เขาเท่านั้นเองอย่างเอายกตัวอย่างนะมือคุณนั้นมีหน้าที่อะไร มีในมือเนี่ยมีหน้าที่อะไร หยิบจับสิ่งของถูกไหมตาคุณมีหน้าที่อะไร มอง แล้วธาตุรู้มีหน้าที่อะไร ก็คือหน้าที่รู้ แล้วมันเป็นภาระไหมฮะมือมีภาระไหมในเมื่อมันหยิบจับมันเป็นภาระอะไรไหม ตาเนี่ยมันมองมันมีภาระอะไรไหม แล้วรู้เนี่ยมันมีภาระอะไรไหม ก็ไม่มีก็เท่านั้นเอง คือผมเนี่ยต้องการมาสื่อให้ทุกคนรู้ว่า ตัวคุณมีอะไรและทำหน้าที่อะไร สิ่งที่คุณน่ะรู้หมดเลยนะตาคุณหน้าที่รู้อย่างเงี้ย ซึ่งไอตัวตาที่มันมันมองแล้วมันรู้นะมันมีธาตุรู้รู้อยู่ผมเพียงแต่อธิบายให้ให้คุณว่า ไอตัวธาตุธาตุรู้นะมันทำหน้าที่รู้ ตาเนี่ยคุณมองอย่างเดียวมันมันไม่สามารถรู้ได้ มันต้องมีธาตุตรงนึงไปรู้มันอยู่ ดังนั้นเนี่ยไอ้ธาตุรู้ตัวนี้ไม่ได้เป็นภาระ ไอ้ที่มันมันมีปัญหาเพราะว่าธาตุรู้ตัวนี้มันไปยึด อย่างมองภาพเนี่ยเป็นภาพของเราอย่างเงี้ย หรืออารมณ์โกรธที่มันรู้เข้าก็เป็นอารมณ์โกรธของเรา ดังนั้นในการทำงานไม่มีปัญหาอะไรเพราะธาตุรู้ทำหน้าที่รู้ทุกๆอย่างอยู่แล้ว นะจะทำหน้าที่ตำแหน่งอะไรก็เหอะมันมันรู้อยู่ มันรู้ทุกเรื่อง การใช้ชีวิตมันก็มันก็มันมีธาตุรู้เป็นองค์ประกอบเพียงแต่คุณเข้าใจว่าธาตุรู้มันทำหน้าที่ตรงอยู่ตรงไหน คุณเข้าใจว่ามือมันทำหน้าที่อะไรตาทำหน้าที่อะไรหูทำหน้าที่อะไรต่างคนคือแต่ละอย่างมันมีฟังก์ชันมันอยู่แต่ด้วยความที่ไอ้ธาตุรู้เนี่ยมันไม่เข้าใจมันก็เลยไปยึดสิ่งที่ถูกรู้ไอ้ตรงเนี้ยปัญหา คือผมมาเพียงแต่มาอธิบายคุณให้ให้ให้คุณฟังว่าแต่ละแต่ละส่วนก็มีหน้าที่ของเขาอยู่ มือเขาหยิบเขาก็ไม่มีปัญหาอะไรเขาก็หยิบอย่างเงี้ยเขามีปัญหาตาเขาก็มีหน้าที่รู้ดูอย่างเงี้ยไม่มีปัญหา แต่ไอตัวธาตุรู้เนี่ยซึ่งมันเป็นธาตุเบื้องหลังเนี่ยมันรู้ตามไปด้วย ซึ่งปวดฉี่เรามีปัญหาไหมเราไม่มี เพราะว่ามันเป็นมันสักแต่ว่าได้ไง มันสักแต่ว่าได้ ไอ้ไอเราปวดฉี่แล้วไปฉี่เนี่ยมันมันไม่มีปัญหาเพราะว่าเราไม่เอะอะ ถูกไหมฮะเนี่ยธาตุรู้มันทำหน้าที่ตรงๆอย่างเงี้ยมันไม่เอะเออมันมันรู้ปุ๊บมันไม่เอะอะ แต่พอมีอารมณ์ที่เราไม่พอใจอย่างเงี้ยอย่างปวดหัวตัวร้อนหรืออะไรเงี้ย ธาตุรู้ไปรู้ มันไม่รู้เหมือนปวดฉี่ไงมันไปรู้ว่าเอ้ยฉันปวดหัว นะฉันตัวร้อนนะฉันเป็นโควิดอย่างเงี้ยธาตุรู้เดือดร้อนแล้ว อย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าคุณทำหน้าที่คุณเข้าใจหน้าที่ของเขาทำหน้าที่รู้ แต่ไอ้ไอ้ยึดหรือไม่ยึดน่ะไอ้ตัวคุณเนี่ยไปไปสร้างแล้วไปสร้างไอ้ตัวสังขารแล้ว ถ้าเกิดคุณตัวตัดตัวสังขารปุ๊บนะมันก็จะเป็นธาตุรู้ทำหน้าที่รู้แบบมืออย่างเงี้ยที่ไม่มีปัญหาอะไรไง เนี่ยมือเนี่ยมีปัญหาไหมฮะเนี่ยไม่มี เนี่ยหยิบจับอะไรก็ไม่มีก็มันไม่เดือดร้อน ก็ต่างคนต่างรู้หน้าที่ธาตุรู้เขาก็รู้หน้าที่ของเขารู้ นะธาตุรู้เขาก็รู้ที่ผมเปรียบเทียบว่าเหมือนกล้อง ซี ซี ที วี กล้องวงจรปิดธาตุรู้ถ้าเกิดรู้ทำตามทำตามหน้าที่ของเขาแบบนี้ก็จะมีปัญหาอะไรเหมือนมือที่หยิบของขึ้นมาอย่างเงี้ยตาที่มองอย่างเงี้ยไม่มีปัญหา เท่านั้นเอง
ถ้าถ้ารู้รู้ว่าปวด
อืม
เราปวดปวดไหล่ เรารับรู้ได้ว่าสอดออกนอกว่าที่ร่างกายว่าร่างกายเราปวด
อืม ใช่
แล้วเราเป็นยังไงต่อ เพื่อไม่ให้ปวดก็แค่รับรู้เหรอคะ
ก็รับรู้อย่างเดียวทำอะไรไม่ได้
แค่รับรู้ความปวดก็จะหายไปเหรอคะ
ความปวดไม่ได้หายเราไม่ใช่นักเราไม่ใช่ผู้วิเศษนะฮะ ทุกอย่างมันเหมือนปกติหมดแต่ความยึดไม่มีเท่านั้นเอง คือปุถุชนกับพวกที่ปฏิบัติอริยชนเนี่ยมันแตกต่างกันถึงการการไม่ยึด เอ่อปุถุชนเขาก็เกิดแก่เจ็บตายอริยชนก็เกิดแก่เจ็บตายแต่เกิดแก่เจ็บตายแบบไหนล่ะที่ว่ามันต่างกันตรงที่ไม่ยึดไงฮะ เขาเข้าใจธรรมชาติถามว่าอริยชนเนี่ยเขาก็ปวดไหมเขาก็ปวด แต่ว่าจิตจิตเขาเขาแยกออกมาได้ไงฮะธาตุรู้เขาแยกออกมาได้ว่ามันคนละส่วนกันเหมือนเนี้ยตัวนี้ไอ้ความปวดคือตรงเนี้ย แล้วธาตุรู้ก็ตรงเนี้ย เราก็อยู่กับธาตุรู้สิเราไม่ส่งออกข้างนอกพอเราส่งออกนอกส่งออกไปความปวดมันก็ทุกข์กันสิ เพราะมันเห็นเป็นสิ่งเดียวกันเนี่ยมันเป็นเราปวดแต่ถ้าเกิดเราเห็นเป็นสองสิ่งคือไอ้ปวดอยู่ตรงนี้ตัวเรารู้อยู่ตรงนี้ เราก็แยกเฉยอ๋อมันคนละส่วนกัน คือมันเข้าใจแค่นี้เองมันก็เลยไม่ทุกข์ เพราะมันอยู่คนละส่วน ชัดไหมครับ เออธรรมะวันนี้ออกดีเนาะมันก็ที่จริงผมผมผมไม่ได้พูดนะมันมันพูดมันเอง <laughs> ก็กราบกับขอบพระคุณนะแม่ชีอ้วนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะอีกท่านหนึ่งนะ